รู้ไหมทำไมตอนมุราตะใช้ปราณวารีแล้วมองไม่เห็นเป็นน้ำอลังการแบบกิยู ถ้าใครได้ดูดาบพิฆาตอสูร The Movie ปราสาทไร้ขอบเขตเนี่ย จะเห็นมุราตะตอนใช้ปราณวารีที่แบบเป็นน้ำแบบปิดปิดเดียวเนี่ยยังกับเยี่ยวแมวนะ ออกมานิดนึง แต่ก็ยังพอแบบฟันคออสูรได้อยู่ ไอ้ที่มันเห็นออกมาน้อยๆอย่างนั้นนะคือไม่ใช่เลยนะ คนเขียนนะเขาเขียนว่า มุราตะเนี่ยกระจอกเกิน <laughs> นะกระจอกเกินก็เลยแบบว่าออกมาเป็นน้ำแบบนิดเดียว มองไม่ค่อยออก มองไม่ค่อยเห็นนะ ไม่อลังการแบบกิยู แล้วในหนังสือการ์ตูนเนี่ยเขาเขียนไว้อีกว่า เวลาใช้ปราณต่างๆ เนี่ย มันไม่ได้มีเอฟเฟกต์น้ำสายฟ้าอะไรโผล่ออกมานะ จริง ๆ เพราะว่าคนใช้เนี่ยมันเก่งนั่นแหละมันแบบพริ้วอ่ะเออมันพริ้วเกิน ถ้ากระจอกก็คือไม่ออกก็แหละ แล้วก็ที่เห็นนักล่าอสูรขั้นต้นๆเนี่ยใช้ปราณวารีกันเยอะเนี่ยเพราะว่าปราณวารีมันเป็นปราณเริ่มต้นพื้นฐานนะ ก็แถมให้นิดนึงอันนี้คือมุราตะเนี่ย ก็คล้ายๆกับนักล่าอสูรคนอื่น ประวัติของเขาเนี่ยก็คือครอบครัวตุยกันหมดเหมือนกันโดนอสูรจัดการกันหมด ก็เลยมาเป็นนักล่าอสูรนั่นเอง